คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เบิดแต่ตอด
เป็นยัง
นะ
เรียนอีหลีวะ
<laughs>
ภาษา
นี่ได้ไหนโซ
นั่นนะ
เอากูมา สาวเขา
เอาเขาใช้ให้ฟังกัน สาว
นี่
ผู้ดาว
เอาหมอ
ผู้ดาวเข้าเบอร์นะครับ
เออ
เขาบอกโอ้ย
ฮะ
ไปยังอ่ะ เปิดโหนี่ครับของจำให้ โอ้เปื่อน
อ่า
ฮะ
เอาอาจจะได้กระไรที่เฮาสิสบายตอนเฮากำลังแบกโม่อยู่
ทางเทิงเลยเราใจมันได้มาเมื่อยเอาเมื่อยคัก
เอาเมื่อยค่ะ
เอาเมื่อยได้เมื่อยสมใจ
ตาย
อะไรอะบูลลี่ <laughs> สำเนียง
ไม่ได้บูลลี่แบบว่า
แบบบูลลี่อ่ะ
ไปทางเทิงเลยไม่ได้กินแซ่บแบบโอ้กูคือมีความสุขแต่ว่า
โอ้อะไรสันบอก
เกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือกลองเข้ามา
นี่
มือกลองอะ ไปเอกคนนี้ สุดรอ
ขอสโลแกนเขาหน่อยครับ
โอ้คนมันรอแล้ว
ไอ้
ครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Canhang channel ครับมื้อนี้อยู่กับรายการแคนห่างออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับ คลิป EP บางอย่างนะครับผมพากันไป ยังวะไปหาหอยคนเบิงแบบหลายเศร้ากว่าคนเนอะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมื้อนี้เขาสิพาพี่น้องปีนไป
เป็นมุกได้ไหมมื้อนี้สิพาไปเข้าห้องน้ำมันเข้าจัง
ไปเลย ห้องเขามากนะครับผมแบบ โคตรเท่อะ เพื่ออีหยัง
อันนี้ห้องนั่งยองนะครับ อันนี้เป็นห้องชักโครก
มันมีอีหยัง
นี่ ไปคงไม่เนี้ยว
โอ้เหม็นโอ้เขาสิพากันไปขึ้นภูเขาครับมื้อนี้ครับผมแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะอันนี้ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2:36ครับนะฮะ
บ่เมื่อยบ่เศร้าวันอาทิตย์
มื้อนี้นะครับผมมันสิเป็นจังไดนั่นโปรดติดตามครับผมแคนฮ้างครับผม
เซเบียครับผม
แตงโมจ้า
นี่แตงโมผู้สาวอุบลนะฮะอันนี้
ดาวจ้า
น้องดาว
ดาวอุบลคือกัน
ดาวอุบล
ดาวอุบลเขาไม่ได้บอยอุบล
ดาวอันนี้ดาวอุบล
ดาวอุบลอันนะครับผมอันนี้เป็นไก่เขาเนาะ
น้องอีพึ่งเพื่อไปใส่
ไก่น้ำ
ผู้ใดเอาอีกผู้นึงเดี๋ยว
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้เอ้ย
เพื่อไปรีวิวห้องน้ำหมดนะไปรีวิวห้องน้ำมั้ย
ไป รีวิวน้ำ
ไปไป
เรียบร้อยอย่างแบกเอาแม่ผู้หญิงอ่ะไปให้ผู้หญิงเขาแบก
ขอบคุณสำหรับ
เขาอย่าไปแบกเขาอย่าไปแบกครับพี่น้องเอ้ยไม่เห็นงานโดนแล้วครับเอ้ยนี่ครับผู้สาวอุบล
สิ่ง
ปีกว่าจ้ะปีกว่า
ปีกว่าแล้วเงินเป็นล้านเจ๊นี่เจ๊
ล้านนี่แต่ละ
เจ๊
เจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊ได้นี่
เจ๊เติมอย่างอยู่วะเนี่ย เติมง่วงงูสิวะ
เอาไข่เอาขึ้นไปกินน้ำเนี้ยไข่ฮะ
อันนี้เด้
เจม
ได้กับกระเป๋า
อันนี้เด้
ซ้ำกัน
จำกัน
มาพร้อมกัน
เอาครับผมได้ซื้อยังครับได้
ป๊อปปี้จ้ะ
เอ้ป๊อปปี้มาแต่ใส่ครับนี่
มาแต่อุบล
ไอ้เด็กกินน้ำอยู่บ่
เดี๋ยวอุบลอีกแล้วสาวอุบลโอ้มีแต่สาวอุบลด้วยเสมีแต่ไทยอุบล
เรา
ไปเถอะค่ะ ไปเขาพ่อสิไปคือเขามานี่
เอาไว้ถือซอยดีวะนี่อันนี้
อย่าไปถืออย่าไปถือให้ผู้หญิงเขาถือ
บ่ถือซอยอยู่นี่ ถือซอยอยู่
เอาพี่น้องเขายาวแล้วครับตอนนี้ไปกันเลยเอามา
ไว้ถือซอยดีวะนี่ กับแบ่งมาดีกว่าเฮ้ย
ที่ได้เก็บเลย นะ
กับแบ่งมาดีกว่า
เอาดีก็ตีมือ
ให้ก็ให้ยืนเบิดบาท
ตอนนี้เขากำลังเดินทางขึ้นแล้วพี่น้องรถตู้ไหนผู้หญิงถือวะ
โอ้
โอ้ยเพิ่นยัง
ย ห่วย
ใส่ไม่งานใช่ไหม
ที่ต้องแท่งมันมีอย่างไรเลย
ป่า
นี่เขาบอกเข้าถึงบ่สปอย เขาบ่สปอย
มีกกไม้อยู่หรอวะ
นี่ก็ไง
เขาบ่สปอย
นั่น
เขาทำไมนี่เขาเศร้าขอเบอร์กันแล้ว
เอา เอา
ยุคไหนล่ะเจ้าค่ะ
เดี๋ยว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 ตายแล้ว แบบนี้หมายความว่าจะในสมัยนี้เขาเศร้าขอเบอร์กันแล้ว
ฮะ มันยุคไหนล่ะเสียเจ้า ออกมายุควัยรุ่นนะ
มีไอ้อันนี้วะ
ทุกอย่าง
ทะเบียนบ้านนะ
ครับพี่น้องขึ้นเขาโคตรแบบว่า แบบนักจักถืออหย่างมาลุงคงกวยอยู่บัดนี้เจ้าเฮ็ดอหย่างสิ
กินกาแฟเลยอะ กินกาแฟไปพร้อมยังเพราะ
เบิ่งทางแบบสั้นเด้ เพิ่นยังอันนี้พี่น้องเพิ่นยังแข็งแรงอันนี้โคตรสั้นเลยดิมึงที่หรอ
ความสั้นนี่ประมาณ60 องศา
เขาเอิ้นเป็นองศาสิบ่
สิ
เบิ่งครับผมพี่น้องอันสุดมาเที่ยวภูเขาว่ะ
ในรูปหนึ่ง
รถ
มันเขาเยี่ยมภูเขา
เอา
โคตรเท่เลย
แต่หมู่บ้าน
มีแต่
อยู่เวลาเริ่มเป็นงานแล้ว
เอ้ย มันใกล้สิฮอดแล้วบ่เอ้ยนี่
บอก
ไปทางไหนนี่ทางนี้เลยทางนี้
โอ้
อ้าวไปเดิน
อันผู้ใดเป็นใกล้เลย
เฮ้ยไปบนแผนที่กันได้นี่
มาน้ำแก่ง
บันไดใส่
ซุ่มผู้สาวครับมีแต่ผู้สาว
บันได
โอ้
เดี๋ยวก็ฮอดทุ่มนึงได้อพอเอ้ย
ไป
ป้าทาง
โอ้ขึ้นเขาเนาะ
มันวัดตัวนี่
มีวัดด้วยนะอยู่เนี่ย
อยู่ไหน
มันเป็นอุปสรรคต่อรองเท้าของเรานะพี่น้อง
โคตร
รองเท้าของเราคือส้นสูงค่ะ
รองเท้าปีนเขา มันต้องมีอะไร
เกือบจับ เดี๋ยวระวังนี่นะครับพี่น้องเขาก็ต้องใส่เวลานิดหน่อยบ่น้อยหรอกคอยเบิ่งกันเป็นชั่วโมงคนส่วนจะขึ้นฮอดเลย
เดี๋ยวเบิ่งแผนที่ก่อนเฮ้ยมี this is a สร้าง
มีที่สร้างทาง
นี่
สร้าง
สร้างภาษาญี่ปุ่นว่าสร้างคือ
จักแม่นบ่แม่นเว้าไปตามป่าตามดอนตัวบรรยากาศดีดีครับผม
เออผม
โอ้ย
ไอ้ฝากที่ไงจะไปเบิ่งแผนที่ก่อน โอ้ยเราลงเรือด้วย
มีเฮียอยู่สองตัว ไปฝึกงานมัน หัวใจหิวดีตัว
เฮ้ย
กระเป๋านั้นไม่มีอย่าง
อันนี้มันทางเขาลงมาได้
ฮะ
เนี่ยขึ้นก็ได้
เขายางมาที่เดียวเขาอ่วม
โอ้ยไม่อิ่มทางเถอะเนาะ
นี่ละนี่ละขึ้นเขา
แบบว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่บ่มีคอนเทนต์น่ะอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่ว่ากติกาเก่า
บอกให้มันฮอตเร็วๆเนี่ยจะกิน มันนัก เดี๋ยวคาลงมาเอาคาลงมาเขาจากอ้อเบาไปจังสบายเลย
โอ้ยเนาะบันไดเนาะ
เขาคือว่าเห็นมันได้เลื่อนวะ
ฮะ
เนาะ เอา
เป็นจังไรเนาะ
เบิ่งดีๆนะอันผู้อยู่ข้างหลังเบิ่งดี
ฮะ
อย่ามากิ่ง
มาจังซี่แหละคิดเห็นบรรยากาศบ้านเฮาเนาะขึ้นเขาไป
ไปเก็บเห็ดบ่
ซับ ไปซับหน่อไม้ไปเก็บเห็ดจังซั่นนะ
เก็บเห็ดเลยอะเก็บ
เอาเมื่อยเอา มาประชุมกองมา เอามาหามันยังมีแต่คนหมา
เอา
มาเอ้ยนั่งก่อน
ไปพอเศร้าเมื่อยแล้วขึ้นเฮากันดิ
โอ้ย เป็นกูเมื่อย
เห็นเมื่อยเก่าๆดิ
ประเด็น
แมงมุมแมงมุมแมงมุม ถ่ายสารคดีแมงมุมนะเนาะเอ้ยไง
ว่าอยากพูดว่าเพื่ออะไร
ออกมาหน่อยแม่เฮ้ยถ่ายอย่างเนี้ยแมงมุม โอ้ยตอดมือกูซะเนาะ
ตอนนี้นะฮะเขากำลังขึ้นสู่ ภูเขายังเนี่ย ได้
อ้าว
ซื้อยังครับ
ภูเขา
ภูเขาสี
อ้าวรวมๆเลยภูเขา
เอาธงชาติไทยมาปักเนาะ
ภูเขา
ภูเขาสา
อ๋อถูก
มึงกล่องกู
อ้าว
มาเป็นท้ายอะ
ไปค่ะ
นี่นะครับผมเป็น ไก่น้ำเที่ยวเขาเนาะเป็นเอือแตงโมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเอือแตงโมหวานมาเนาะเอือแตงโมเนี่ยเนาะ
ไก่
ฮะ
แตงโมญี่ปุ่นนี่สุดยอดอะล่ะคิดว่า
วิ สุดยอดของอุบลแล้วตี
โอ้โหยุ่ง
เดี๋ยวขึ้นไปหอด
สารคดียุ่งอยู่บ่
เดี๋ยวขึ้นไปหอดภูเขาเขาสิกินแตงโมเขาคนนี้ชื่อว่า เหือแตกอ่ะ ว้าวธรรมชาติพี่น้องเขาบอกอย่างอ่ะเขาพากันโพสเฟซอย่างอ่ะให้ธรรมชาติบำบัดหาอย่างเพื่อแตกพักๆเลยโอ้ย มาใหญ่มาเร็วๆเขาสิพาพี่น้องขึ้นไปชมเมืองโตโยฮาชิเนาะลืมบอกว่าเขาอยู่ไสตอนนี้เราอยู่โตโยฮาชิ โอ้
ขนมบันได
เกิดปัญหาแล้วพี่น้องเกิดปัญหาแล้วตอนนี้ย่างลงกันบาดนี้โอ้ย
นักรบเฮียสองเนาะ
ขอเงือดไหลจุดหมายเดียวกันแต่ว่าย่างคนละหม่อง แบบใดวะเสียเอิญนะแม่เสีย
เขาเรียกว่าลาดตระเวน
เอิญหาลูกน้องก็มาเบิ่งแต่ละพี่น้องทางเขาขึ้นมาอู้ยวะลงกันบาดนี่ผู้หนึงไปทางหนึ่งผู้หนึงไปทางหนึ่ง
นี่
ปวดแล้ว
โอ้ยหอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว
ยังขาอยู่ไปทางไหนน้อง
อันนี้เห็น
เห็นบ่ อยู่ไหนนะพอแล้วบ่ ว่า
เอาให้ยางออกมา
นี่พี่น้องมองจุดชมวิวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาอีกจังหน่อยครับผมเดี๋ยวสักครู่สิพาพี่น้องไป ชมวิวนะครับเมืองโตโยฮาชิครับผมเป็นเมืองทีมงานผู้สาว
รีวิวอีกบ่ห้องน้ำเนี่ย
ทีมงานสาวๆอุบลราชธานีนะฮะ
สาวอุ้มบุญ
ป้าเอื้อยป้า
พี่เสกยางหายางของน้ำกับบ่ถือ
ของน้ำตัว
ไปพาไปรีวิวห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยไปเนี่ย
ป้า
โอ้ หาเด็ก
ค่ะ
กองน้าเด้อกองน้าเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นมองชมวิวของภูเขาอยู่เมืองโตโยฮาชินะครับ ทางมันอาจสีสั้นเนี่ยแต่ว่าก็ระวังเอาเนาะบอกผมนี่นะ โอเค มาพี่น้องเขา ตอนนี้โอ้ยนี่ครับผม สุดยอดอีหลีพี่น้องมาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก วู้ โอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเป็น เมืองโตโยฮาชินะครับ มานี่มานี่
อาจารย์เอตัวเอง โอ้ย
อาจารย์จะตื่น ถ้านะครับถามมาช่วงนี้ช่วงเดือนนี้ กะสี ใบไม้กะสีเขียวงามดีนะครับผม แต่ว่าถ้าไปอีกเดือนหน้ากะสีฮ้อนโพดบาดนี่ นะฮะแต่ว่ามากกว่าหน้านี้กะสีเย็นนะครับกะสีหนาวมากบ่ได้ ลมเบิ่งที่แล้วพี่น้องฟังเสียงลมนะครับโอ้ลมเย็นดีดี คิดฮอดบ้านจากห้องได้บัดนี้ นะฮะ นี่แหละครับมองจุดชมวิวของ เมืองโตโยฮาชิอยู่เทิงภูเขานะพี่น้อง คนญี่ปุ่นก็สิมาหลายนี่เขาก็สิมาอุดัวเขาเจ้าบ่ได้มาเฮียงมาอุดัว ไป ใช้อันเอื้อยใช้เฮือนเจ้าอยู่ไสเอื้อย
โอ้ยเฮาก็ว่าเป็นภูเขาพู้นแหละ
ใช้ แม่นอุบลอยู่บ่ทั้งพุ่นเอื้อยแม่นอุบลบ่น่ะ
โอ้ยเฮาสิว่าจั่งใดดี
ไอ้ตากล้องถ่ายน้องน้องน้องมานี่เร็ว
เออ
น้องมานี่จ้ะ ไป โอ้ชินคันเซ็นชินคันเซ็นกำลังแล่นมาพุ่น
พี่น้องชินคันเซ็นครับผม
ใส่ชิคาเส้นนะ
มันกำลังแล่นมาแล้วชินคันเซ็นนะครับผมเป็น
ทางไหน
รถไฟญี่ปุ่น
ซุ่มยังไง ทางอัน
มันซูมมาแล้ว
ความเร็วเท่าไหร่รถไฟชิคาเส้นนี่
ความเร็วอยู่ประมาณ300กว่า400
ต่อชั่วโมง
ครับ
ให้อยู่ว่าต่อชั่วโมง
ยิ้มเลย โอ้
<laughs> นี่ครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เห็นบ่ นี่แต่ว่ามันคือบ่เร็ววะ
มันสิฮอดสถานีแล้วมันทำเวลาอยู่
เอามันสิฮอดสถานีแล้วไง
อ๋อ โอ้มันจะถึงสถานีแล้วนะฮะมันก็เร็วบ่เร็วมันชะลอนะฮะ
บ่แม่นเฮาอยู่สูงหรือเปล่าเฮาก็เลยว่ามันบ่เร็ว
ไอ้รถไฟชิงคันเซ็นนี่เขาได้ inspiration มาจากปลาไหลบ้านเฮาเลย
มันว่าคือยังเอียนเนาะ
แม่น
คือยังเอียน
เพราะอะไรปลาไหลมันสีตึ๊ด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 เดี๋ยว
อืม
สาระ
นั่น
สาระไอดี
สวนสัตว์
ไปฟังแล้วเถอะ
<laughs> ใช้สวนสัตว์
คือกังหันน่ะโอ้กังหันเพิ่นน่ะ
ไอ้ตรงที่เป็นชิงช้าสวรรค์นะบ่
ชิงช้าสวรรค์น่ะ แม่น
อีหยังเลยคือหยัง
สวนสัตว์สวนสัตว์
โอ้สวนสัตว์
ดูสวนสัตว์ภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงก่อนครับ
อ้าว
สวนสัตว์ไม่รู้แต่นี่ว่าน่ะสวน
โอ้ บ่ทันว่ะลืม
นี่ต้องแบบ
อ่ะครับผมพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวเนาะบรรยากาศดีดีแต่ว่าอยากฮ้อนแน่นิดหน่อยนะครับ เฮ้ยไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วไม่แล้วว้าว
ทะเลเลย ไปด้วยนะ
เร็วเร็วอยู่
ว่ามันกำลังออกตัวไง
เขาคือกับรถไฟเร็วเถอะวะ
โอ้ยคนละคัน
อู้เหลื่อมตาผมบอยเสียตา
เอ้ย
นี่จะทอบแก้อะไรบ้านี่
ใส่ไอ้ที่ช่วยดาววะ
มาพี่น้องเข้าบ้านนี่เดี๋ยวเขาจังขึ้นไปไหมครับผมเดี๋ยวจึงสิขึ้นไปอีกรอบนึงเนาะ
อยู่ในกระเป๋า
คืนเขาท่านได้ถ่ายรูปอยู่
เออเดี๋ยวจังสิขึ้นไปอีกรอบ
ใช่
เพราะว่าเขาฮ้อน
นึงเพราะว่า แต่ละคน
มันแดดโคตรไง
บ่ทันได้กินข้าวเนาะมาพี่น้องมาร่วมกันบ้านนี่
เอาแก้ให้เอ้า
มากินน้ำหวานครับ
เล็บบ่มีปะ
กินชามะนาวเสียเมีย
โอ้
เป้าป้าป้าร้องไห้
เอาไว้เวลาเป็ดแต่บัดที่นี่
บ่ได้รัก เดี๋ยวเครียดต่อหน้าต่อตาเนี่ยนี่ พี่นี่ขู่พี่นี่ขู่
โอ้โรงงานลูกอีฮาเนี่ยคือเฮ็ดดีเถอะ โอ้ยสู้ก็ได้เนาะสู้อย่างมันแตกบ่ได้จังได๋ก็เลย
แต่ละบ่
ได้แล้ว
เอาโซ่อยู่มาให้บ่ล่ะ
เก็บเปลือก ไม่ใส่น้ำเลยน้องเลย เก็บเปลือกไม่ใส่คืนน้ำเลย
มันแม่นบ่เอามาฝาด
เบิ่งบักโม่ดูบัดนี้
เอา
ใช่ละมังมู
เฮามีบักโม่มาเนี่ยข้อยก็ได้ว่าสิบ่ทันได้บอกเขาเจ้า
บ่ทันแล้ว
มาบ่ทันแล้วมามามา
คือสมกันแต่
เจ้าเป็นหยัง
จาก
มาพี่น้องเฮา
อากาศร้อนๆอย่างนี้
ต้องมะมูบักโม่โอ้ยบักโม่แช่แข็ง
โอ้ มาโม่ว่าซั่น
มาโม
มะโมแตงโมโอ้เดี๋ยวเฮาจังกินอย่าเฝ้าจังกินบ่
กะ ภาษาไทยเฮากับที่หนึ่งอะล่ะ
มันคือบ่มากินอันซุมนี้ก่อน
ปลาเอ้ยกินเส้นเขาก็กินแบบต่อเนื่องเลย
แม่นบ่
มันเบิดแน่นอนนี่เบิดไม่ต้องห่วงเปลือกกันโยนเข้าเลยมันเป็นปุ๋ยตามธรรมชาติอยู่แล้วมันย่อยสลายได้อยู่แล้ว
เปลือกเด้ เออเปลือกมันก็เป็นปุ๋ยเนาะ ได้บ่
ข่อยฮอกก็แบบมาไอ้ปาดบักโม่แบบโคตรยากโอ้ยมีดก็ได้อย่างแง่เลยเด้อแตงโม
พอไหมน้อง
ว้าว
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 ที่หนึ่งน่ะประเทศญี่ปุ่นบักโม่เขาน่ะ
ว้าว เฟซอนนะ
โมญี่ปุ่นมีเม็ดว่ะเฮ้ย
นี่เปลือกบางๆเอง
กินนางก่อนเนาะ
ไปบางๆเนาะโอ้ยว่ะ
เอ
นึกว่าเปลือกมัน้จะหนาระวังมันขวมบึมลงอันนี้
ย อย่าได้อย่าได้
มีไผสิกินน้ำบ่นี่
ผม
เอ้า
กินเพื่อทุกคนนั่นแหละ
บ่
เรา
<laughs> บ่เลยบ่เลย
แต่ว่า
แตงโมบ่กิน
นี่ไม่ดิบ
แตงโมไม่กินแตงโม
บ้าบอ
เดี๋ยวเฮาบ่มีเขียงว่ะ
เขาเบิ่งนักเรียนครับใส่ของเท่าโฮกะมาพร้อมขนาดย่างมากอะจะหัวพอแห้งเลย
โอ้ย เรียนขึ้นเขาเนาะ
เฮาเปิดมิติใหม่พี่น้องมากิน
จริงสิเลยบอก
แซลมอนเทิงภูเขา
คุณว่า
ว้าว
เข้าเลย
ว้าวเข้มนะเด้อปลาตัวนี้
วาซาบิเทปก็ต้องใส่
เอาแซลมอนเขาว่าหวานนี่
เข้ม บ่มันจะเข้มแน่นะ
เป็นลงนี่เลย
เอามาบาดนี้พี่น้องเลย
เอ้ยเอาอีกแล้ว
รู้บ่หยิบโซยุมาให้บ่
บ่ยี่ไม่บ่
นั่งไหมบ้าง
บ่หยิบมาบ่
เดี๋ยวท็อปบีเนี่ย
บ่
มานั่ง
ว้าบ่หยิบโซยุมาเฮากินจังได๋
จะใส่ปาก
มาพี่น้องเอ้
เจียวบ่มี
นั่นนะถูกต้องแล้วนะ
ย
สิขึ้นดังซะแล้วเนาะ พ่ออยู่บอกว่าสบี
เออ
อาย
เกือบไปกินเนาะ
ไก่บ่ตาย
ใกล้พอตายว่ะใกล้ดีเนอะเอาจัดให้
มาพี่น้องบ้านนี
สุดยอด้แล้ว
เอาจัดให้เอาจัดให้สองคน
ขอตะเกียบหน่อยค่ะ
ว้าวแตงโมความ
นี่
โอ้แต่สร้างคนบ่เอาโซยุมาให้เฮา
ไปเพื่อบ่
บอกแล้วให้ขึ้นไปกินเครื่องมันอย่างแซ่บ
แม่นบ่ไปได้ไงกับเขามื้อนี้โอ้โหโออิชิ
การบะม่วง
เป็นไงกันบ่
สุดยอดบอกว่าอะไรด้วยเต็มปากเต็มคำแพงถอดใจเพิ่น
เป็นไง พี่น้องมากินข้าวปลาแล้วกันบัดนี้
มันบ่นัวมันบ่มีสม
ปลาอีดีมันยังบอกปลาเป็นนั่งกินดูป่ะครับ
ไปเข้าไปในปาก
ไป
มุ่นเข้าไปเขา
ไปเถอะ
เอาล่ะทำในยุ่งกับว่ามันสิหามออกมาอยู่
อืม
เป็นยังไงกว่าเขาห้องก็มีเนาะมันบ่คัก
กินไปตัวแซ่บเพื่อน
โอ้ยมาถ่ายกันตอนกิน
ยอด
ไอ้คนเลย
ไปแดง เซลมอนเฮา
สุดยอด แซ่บ
มาพี่น้องเอ้ยว้าวมาเลยแตงโมไอ้ประเทศก็เจ้าไอ้เปลือกบางบาง
บางแห้ง
เบิ่งดิอ่ะบางโคตรบางอ่ะ
สุดท้ายอยากว่าคนนี้เป็นดัง
เหลือง
เหลือเมื่อไหร่
แต่ที่หนึ่งล่ะ
สู้ดังๆก็จะท็อป
แบดเบิร์ดไป
เอายังครับแม่
โอ้ยเอาขึ้นดังเพราะไหมเป็นไรวะทั้งดังพวก
เอาอีกเอาอีกแห้งกว่านี้ อีก
บู
มาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยว่าซื้อเลยบ่กล้ากินได้ธรรมดาเนี่ยต้องพิเศษ แตงโม มันแพง มันบ่
บ้านเฮานี่
หน่วยนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ลูกละ40 บาทครับ ซิมเลยว่าแตงโมอ่ะ
เอาราคากูก็เลยเฮี้ยเลยแบบ
ได้
เหมือนบอกเลยค่ะ
พี่เบิ่งซีรีวิวการกินแตงโมให้เบิ่ง
บาด
ว้า
ฮะ
อายเลยพี่น้อง
บอกว่าเพิ่งคือป่างามใช่ปุ๊ เบิ่งจากแค่นั้นมีแต่ข้าว
โอ้
โมมาโม
มันเมียดมันบ่อันนี้
โอ้โคตรคันเลยอยู่
เอามีดมาเดี๋ยว
ครับพี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้นะฮะ
ใช่เอ้ยใช่มาท่านดาวนี่อยู่ในนี้นะ
ตอนนี้ เขาตอนแรกแล้วนะครับผมบรรยากาศตอนแรกๆอยู่ทึ่งภูเขา
สมมติตำรวจมาค้นมันจังเห็นว่าเป็นขยะไง
อยู่โตโยฮาชินะฮะ วันนี้นะครับผมเฮาสิพากันขึ้นไปเบิ่งไปเบิ่งวิวอีกรอบนึงนะครับว่ามันเป็นจังได
แดดมันอ่อนแล้ว
นะครับเพราะว่าแดดมันอ่อนแล้วไอ้ช่วงแรกๆนะมัน
จ้า
แดดมันร้อนโพดมันจ้าโพดนะฮะไปเฮาทีมงานเฮาบาดนี้เดินมาพี่น้อง
โซปฏิโซ
ไปหม่องเก่านี่ละไป แล้วพี่น้องไปแล้วชิงกันเส้น
น้องล่ามีโมเตรียมเบิร์ดหรอน้องล่า
ไปเฮา นี่พี่น้องวิวปุ้ย โคตรสวยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวไปได้ย่ำบรรยากาศแรงๆ
อุ่นครับ
อุ่นบรรยากาศดี
ทะเลทะเลทะเล อันพี่น้องเสียนอยู่ปะเนี่ย
เป็นยังไงไหม แต่ว่าลมมันสีแห้งเลยนะครับผม นะโอ
บูม้ ไอคือโบม
รถมาอีกแล้วครับผม ชิคกันเส้นพี่น้องเที่ยวดูดู
ไม่อยากว่าเบียดกันบาท
บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม5 โมงแรงครับพี่น้อง
ไทยนั่งเบียง
ว้าว
โอ้ยสอน ฟังเนาะ
<laughs> แบบ
อย่า นี่นางแบบกำลังเซลฟี่อยู่
หนึ่งสอง
เจ๊กำกับดิกำกับในกำกับเนี่ยไปกำกับนั่งแบบนั่นน่ะ
เว้ยอันนี้ต้องมืออาชีพแล้วนี่
ไม่รู้ระดับมือโปเนาะ
เพิ่นมาถ่ายกันแต่เที่ยงจนบ่ายสามยังบ่ลงอยู่เลย
<laughs> มวยเป็นพันเหรอวะ อู้ยลมไหม ลมแห้งครับผมพี่น้อง บรรยากาศตอนแรงๆนะครับผมส่วนให้คิดฮอดบ้านนะฮะแรงหาโมง อันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้ๆโตโยฮาชินะครับมาเที่ยวมาเล่นกันได้อยู่ภูเขา
อันนี้พวกเขาอย่างอันนี้
จัก
เดี๋ยวเราเบิ่งก่อน
บ่จักซื้อ เบิ่งแต่รถไฟแหละมื้อนี้ชิงคันเส้นไปแล้ว
เอาจิกเส้นบอก
เออ
มึงจะพายอยู่ดีบ่นี่ลงไปข้างล่าง
นี่ เป็นวิวโคตรสวยอ่ะ
โอ้บ่ได้ว่าจะท็อปมีแต่คันจีว่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะฮะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่มีอย่างหลายครับผมมื้อนี้ออนทัวร์กันมากกับแบบบ่ได้นัดกันเนาะ
มีแต่อ่านคันจีว่ะอ่านบอกมีแต่คันจี
มีแต่คันจีเนี่ยไปอ่านเถอะนี่ครับฝากไว้นะครับผม
เอาเป็นว่าภูเขาอยู่ในตัวยาซีกับมาหาเอาลูกใดจะขึ้นลูกใดก็ขึ้นรถน้องเอ้ย
เออ
มักลูกใดก็ย่างทั้งลงไป
แต่นั้นสิเป็นไปละเดีย
เดี๋ยวติชาหาเห็นก็เห็น
เอาพี่น้องครับผมบรรยากาศกะ
หรือ
ประมาณนี้
คันไฟจะฮู้ก็บอกทักไอบีมาถาม ทัก
inbox มา
inbox มาถามเดี๋ยวที่ปักหมุดให้
ครับผม แม่นว่าอยู่ใสเนาะ
คันผู้ใดบ่อยากฮู้ก็บ่ต้องทักมา
<laughs> มันก็เท่านั้นแล้ว อ่ะนี่พี่น้องเมืองนะครับผม เมืองญี่ปุ่นนะครับ
โตโยฮาชิ
เมืองโตโยฮาชิ
ประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่น
เออบรรยากาศมันดีมันได้สิส่งบรรยากาศไปให้เด้อ โอ้ยกูทายแต่เที่ยงจนหอดบ่ายสามมันถามว่ามีลูกสวยบ่
<laughs> เอียงอ่ะ
มึงลงมาเดี๋ยวนี้กูเมื่อยแล้ว
โอ้ย
เกิน
เอาพี่น้องจะไปพ้อกันอยู่ตารางครับผม ไปพี่น้องเขาเดินทางกลับครับผมบัดนี้มื้อนี้ก็ถือว่าม่วนแล้วโอ้ยลงแบบโคตรง่ายเลยบัดนี้ ขากลับ
ได้
แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยโคตรโอเค
เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์เลยจังไหนนี่ ต่อยตะต่อยตะต่อยตะต่อยต่อยต่อยปอไปปอไปปอไปตอตอไปปอไปไป
เศร้าเศร้าอะ
มันสิกิ่งแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มัน อันมันคือมันมีเสียงจักรจงจักรจันมา
อีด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 
คือมันมีเสียงงัวปะ
โอ้ ว้า
ผู้สาวเขาเบิร์นะผู้สาว
เอาเบอร์โอ้ยแล้ว อย่ามาขอเบอร์โทรศัพท์จำบ่ได้
ขอเบิร์ดมือนี่
อันนี้นี่ไอจีไอจีมีไอจีบ่
ว้าว ขอเบอร์ผู้สาวพี่น้องเอ้ย เอาแม่ยังเลยนี่ขอเบอร์ผู้สาว
เนี่ยใช่ล่ะคนหาอยู่เลย
ตัวนี้
เปียกไปเปียกเดี๋ยวก็สิฮอด
พูดไปเรื่อยอ่ะ
ครับพี่น้องตอนนี้ลงมาหอนหมองเก่าแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมาใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นแหละครับได้ลงน้ำได้ขึ้นภูเขาเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ด้วยหลายๆอย่างมาภูเขานี่บ่ได้พากันนัดกันมาเด้แต่ว่านัดกันอีกทีมนึงนะครับผมว่าสิไปถ่ายเขาเจ้าแต่ว่าก็มันด้วยหลายๆสาเหตุนะครับผมก็เขาก็เลยแคนเซิลไปนะครับก็เลยได้มาขึ้นเขานำทีมโตโยฮาชินะครับผมเป็นคนไทยอยู่อีกกลุ่มนึงนะครับอยู่นี่นะเพิ่นก็พามาปีนภูเขากับม่วนนะครับมื้อนี้ผมมักแต่มองกันเอื้อยอันนั้นนะเราแต่งสุด <laughs> ก็ <laughs> เพราะว่ามันไปย่างห่างเว้ย
นี่ไม่ใช่เขาจะไม่ห่างไง
แม่นบ่โอ
เออนี่เด้หาง
เขาสิ้ไปห่างโอ้ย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 
ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษครับผมขอโทษหลายๆนะครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่าม่วนสำหรับผมม่วนแล้วก็เป็นอีกแบบนึงนะครับอยากให้เอื้อยทุกคนนะครับบอกความรู้สึกนะครับว่ามื้อนี้เป็นจังไดมามื้อนี้นะฮะ
นะตอนนี้สภาพการบ่ผ่าน
มามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อ
เมื่อย
ฮึดฮึดโอ้
ไม่จะพ่ออยากเจอ
โอ้ย เป็นจัง
เมื่อย
เอาเป็นสาระเนี่ยยังว่าทางผม
ไดมื้อนี้ สาระเนี่ย
เมื่อยนิดหน่อย
ได้กะ
แต่กะเมื่อย
ได้กะ
<laughs> แต่กะเมื่อยกะเมื่อยกะม่วน
โม่ส่งมา
กะเย็นสำบายดีธรรมชาติ
เห็นบ่
อืม
แดดมื้อนี้แดดอากาศดี แดด
แล้วก็ได้
อากาศดี
แล้วก็ได้เห็นทีมพวกผมมาเนาะแต่ว่าอาจจะบ่ครบ
แบบใด
แมน
แต่ว่าก็ดีใจเนาะได้เห็นกันเนาะเลยเนาะคนบ้านเฮาคนใกล้ๆกันเนาะเลยครับผมอ่ะ
แมน
ม่วนอยู่
นะครับผมมีโอกาส จังได้พ้อกันอีกแล้วเลยเนาะ
เอามีโอกาสไปเก็บหอยเด้อ
ดี
รอบหน้านะ
เอาครับผมกะยังที่ว่าไว้ครับผมกะพากันม่วนเบิดทุกคนนะฮะกะยังผู้นึงแหละโอ้ยเนาะไปได้มื้อนี้
ม่วนครับม่วน สนุกสนานที่ฮาปาจิโกะ
อย่างที่ว่าไว้
ช้างยังกินงางายังกินช้าง ไป
อิหยังวะ
คลิปนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่า
เออ
รถผู้ใดดิ
รถเฮา
เอาครับผมขอลาไปก่อนครับพี่น้อง เอาตามสิแหละมันปิดยาวโพดเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามวนแหละ
อ๋อมันตกสวน
บอกยังไงซะมวนละมื้อนี้ จังไดก็คือเก่าครับผมคลิปนี้ก็ มวนครับคลิปนี้มวน
คลิปนี้ม่วนกันครับ
เออ
เอาไป
ครับผม
คลิปนี้ม่วนค่ะม่วน
พูดนั่งพูดไปนั่งไป
คลิปนี้มวนเอ้ยเอ้ยบอกนะ
บอเนี่ยบอเนี่ย
ม่วนอยู่ม่วนอยู่
เออ
ตากล้องตากล้องบอกว่าตากล้องนะตากล้อง
เออเอา
คลิปนี้ม่วน
ครับผมคลิปนี้มวนครับผมขอปิดเป็น เพื่อนสำนีครับผมฝากติดตามครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไล่ทีละคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขวบสองแล้ว
ครับเอาสวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผม
ปิดแจ็คเถื่อกูบอกแล้ว15 นาทีกัก
โอ้ยเนาะ
เปิด
ว่าคลิปนี้แล้วถึงยาก
ฉันไม่ใช่คนที่เธอ
อยากให้มาอยู่
แทนหัวใจโว้